ผมคือฟูแท้ เฮาบ่อยากยืดผมบ่
อยากอยู่จ้ะ แต่ว่าบ่มีเงิน
บ่มีเงินบ่
แม่น
บ่ค่อยมีเงิน อ๋อบ่ค่อยมีเงิน ตอนนี้เฮ็ดเฮ็ดงานหรือว่าเรียนอยู่ครับ
เรียนอยู่จ้ะ
อ๋อเรียนอยู่อยู่
อยู่ ม. ห้า
มห้าเนาะอืมมห้าสิไว้ผมยาวได้นี่แม่นบ่
ก็คิดอยู่จ้ะ
อืมอ่าบ่มีเงิน ก็อยากยืดนั่นแหละเนาะแต่ว่าบ่มีเงินเนาะ เอาจั่งซี้ซะ มื้อนี้ อ้ายสิยืดผมให้ให้น้องฟรีเลย เอาบ่
เอาจ้ะ
เอาอยู่ดิ
ขอบคุณจ้ะ
ขอบคุณเลย
เอา
เอาเลยแม่นบ่
เอา
โอ้ เคยเคยมีผู้ใดยืดให้ฟรีบ่บ่มี
บ่จ้ะ
อืมอ้ายสิยืดผมให้ฟรีในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาท เนาะ
จ้ะ
โอเคบ่
โอเค
โอเคเลยแม่นบ่
โอเคจ้ะ
โอเคเนาะเอา
จงมีชีวิตในวันต่อวันอย่างธรรมดา เก็บเกี่ยวไขว่คว้าแค่เพียงที่ไหวแล้วใจไม่เจ็บช้ำ และภูมิใจกับสิ่งที่ทำ รวมทั้งจดจำแต่สิ่งที่ดี ไม่มีใครรู้ว่าวันพรุ่งนี้เราอาจจะมีโอกาสอีกไหม ขอให้เราเป็นหนึ่งคนเมื่อแก่ชรา ที่มองขอบฟ้าเมื่อสุริยากำลังจะตกพื้น แล้วไม่มี สิ่งใด ติดอยู่ในใจที่เคยหลงลืม ทำได้เพียงแค่ยืนโบกมือให้กับความหลังที่มันงดงาม
เป็นยังไงบ้าง สวยสวยไหมสวยยัง
สวย สวยค่ะ
งามหรอไป
งาม
งามแล้วเห็นปะโอเค
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าอ้าย
ครับ
ที่ยืดผมให้ เพราะว่าคันบ่ได้ยืดก็บ่รู้ผมมันสิเป็นจั่งใดมันสิฟูบ่เป็นตาเบิ่งนะ
อืม ใช่ไหม ก็พี่ก็เห็นว่าเราเออดูแล้วแบบอาจจะไม่ค่อยมีตังค์แต่ว่าอยากสวย พี่ก็เลยแบบโอเค ก็ถือว่าพี่หยิบยื่นโอกาสตรงนี้ให้กับเราเนาะ
จ้ะ
ครับ ก็พี่ก็ไม่ขออะไรมากมายก็ เราเรียนอยู่เราก็ตั้งหน้าตั้งตาเรียนหนังสือเนาะเป็นคนดีของคุณพ่อคุณแม่ ไม่ไม่ทำให้พ่อแม่เสียใจก็โอเคแล้วเนาะโอเคครับโชคดีนะครับ ครับจ้ะครับ